สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนพบกันในคาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูกฤษณาบุญมีทวีค่ะ วันนี้คุณครูจะชวนนักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับวรรณคดีประเภทร้อยแก้ว ซึ่งมีเนื้อเรื่องสนุกสนาน ชวนติดตามทั้งมีสำนวนโวหารที่ไพเราะ ภาษาสละสลวยอ่านแล้วเข้าใจง่ายแทรกข้อคิดคติสอนใจ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้กับวรรณคดีเรื่องราชาธิราชตอนกำเนิดมะกะโทค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อ่านเรื่องและตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องได้ สอง เรียงลำดับเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านได้ถูกต้อง และ สาม เขียนสรุปเรื่องจากการอ่านได้ถูกต้องค่ะ ก่อนเริ่มเรียนวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือภาษาไทยพวหน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เราไปดูเกี่ยวกับความเป็นมาของเรื่องราชาธิราชนะคะ ผู้แต่งชื่อเจ้าพระยาพระคลัง นามเดิมว่าหน รับราชการตำแหน่งหลวงสรวิชิตในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีค่ะ ต่อมาได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาพระคลังในสมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะวรรณคดีเรื่องราชาธิราชเป็นวรรณคดีที่มาจากพงศาวดารของมอญพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพระยาพระคลังเป็นผู้แปลและเรียบเรียงเป็นนิทานความเรียงภาษาไทยคู่กับเรื่องสามก๊กค่ะ เพื่อเป็นหนังสือให้ประชาชนอ่านเพิ่มพูนสติปัญญาค่ะแต่งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด โดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กวีสี่ท่านช่วยกันแปลและเรียบเรียงจากพงศาวดารมอญ ซึ่งสำนวนภาษาของเจ้าพระยาพระคลังนั้นเป็นที่นิยมอ่านกันอย่างแพร่หลาย จนถึงทุกวันนี้โดยมีการจัดพิมพ์ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ค่ะไปรู้จักตัวละครในเรื่องก่อนนะคะ สำหรับราชาธิราชตอนกำเนิดมะกะโทมีตัวละครสำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง มะกะโท สอง สมเด็จพระร่วงเจ้า สาม นักปราชญ์ และ สี่ นายช้างค่ะ มะกะโทบุตรชายของพ่อค้าชาวมอญผู้มีสติปัญญาเข้ามารับราชการกับสมเด็จพระร่วงเจ้าแห่งกรุงสุโขทัย ภายหลังได้กลับไปตั้งตนเป็นใหญ่ในเมืองมอญ สมเด็จพระร่วงเจ้าพระราชทานนามว่าพระเจ้าฟ้ารั่ว ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์แห่งเมืองมอตมะ จากนั้นมีกษัตริย์สืบต่อมาหลายพระองค์ค่ะและมีการทำสงครามเพื่อขยายอาณาเขตเรื่อยมาจนกระทั่งถึงพระยาน้อยผู้มีฝีมือในด้านการรบที่เข้มแข็งทรงอาณานุภาพมากและได้ปราบดาภิเษกทรงพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าศรีหราชาธิราช หรือประชาชนทั่วไปนิยมเรียกพระนามของพระองค์ว่าพระเจ้าราชาธิราชและในบทเรียนที่เราจะเรียนนะคะ เป็นต้นเรื่องของราชาธิราชคือตอนกำเนิดมะกะโท ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์แห่งเมืองมอตมะค่ะ มะกะโทเป็นบุตรมะปนาย ผู้เป็นพ่อค้าใหญ่อยู่บ้านเกาะวาน แขวงเมืองมอตมะ มีน้องหญิงชื่อนางอุ่นเรือน น้องชายชื่อมักกะตา มะกะโทอายุ สิบสี่ สิบห้า ปี บิดาก็ถึงแก่ความตายค่ะ มะกะโทจึงรับหน้าที่เป็นนายพ่อค้าต่อจากบิดาคุมลูกค้า สามสิบ หาบ ขึ้นไปที่เมืองสุโขทัย ลูกค้าคนหนึ่งป่วยมะกะโทจึงเข้ารับหาบแทน ทั้งๆที่ไม่ใช่ฤดูฝนนะคะ แต่ก็บังเกิดพายุใหญ่ฝนตกฟ้าร้อง เกิดฟ้าผ่ามาที่คานมะกะโทที่หาบอยู่ มะกะโททำคานหาบใหม่ ฟ้าก็ยังผ่ามาถูกคานถึงสามหน จนกระทั่งหาบนั้นตกลงเหว มะกะโทก็ตกใจในนิมิตที่เกิดขึ้นนะคะ แลไปทางทิศบุรพาก็คือทิศตะวันออก เห็นแสงสว่างจ้าขึ้นมา และเมื่อไปทางทิศตะวันตกคือประจิมทิศก็เกิดฟ้าแลบแล้วเห็นเป็นวิมานค่ะ มะกะโทก็รู้แก่ใจว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ยิ่งนัก และลูกค้าทั้งปวงก็ไม่ได้รับอันตรายใดๆ มะกะโทเข้าไปที่หมู่บ้านมะเตวะในช่วงเย็นแล้วก็อาศัยอยู่ที่นั่น ในหมู่บ้านนี้นะคะ มีบัณฑิตหรือนักปราชญ์ค่ะ ผู้มีสติปัญญาสามารถทำนายนิมิตรางต่างๆ เหตุเกิดขึ้นนะคะมะกะโทจึงแต่งเครื่องสักการะพอสมควรและเล่าเรื่องต่างๆ ที่เป็นมหัศจรรย์ค่ะ บัณฑิตผู้นั้นก็กล่าวกับมะกะโทว่านิมิตนี้เป็นนิมิตที่ใหญ่หลวง จะต้องนำทรัพย์มากองสูงเพียงศีรษะ จึงจะทำนายให้มะกะโทตอนนี้ยากจนมากเลย มีเงินอยู่แค่ สามสิบบาทเท่านั้นเอง จะทำอย่างไรดีคะขณะนั้นเองค่ะ มะกะโทก็แลไปเห็นจอมปลวกนะคะ ซึ่งมีความสูงเทียมศีรษะก็คือสูงเท่าศีรษะนะคะ มะกะโทก็คิดอุบายนำเงิน สามสิบบาทวางบนพาน แล้วก็ไปวางบนจอมปลวก บอกแก่บัณฑิตผู้นั้นว่าข้าพเจ้าบูชาแล้ว ผู้ทำนายรู้ทันทีค่ะว่าบุรุษผู้นี้มีความฉลาด จึงทำนายว่าจะได้เป็นใหญ่ทางทิศตะวันตกจะมีบุญญาธิการ ทรงศักดานุภาพเป็นอันมากจงเดินทางไปพึ่งพระมหากษัตริย์ทางทิศตะวันออกแล้วจะได้อนุเคราะห์ตกแต่งได้ยศถาบรรดาศักดิ์ค่ะ จากนั้นมะกะโทก็มาถึงเมืองสุโขทัยนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าเที่ยวหาบของขายค่ะ ครั้นเสร็จสับเรียบร้อยก็ให้ลูกค้าทั้งหมดนั้นกลับเมืองมอตมะค่ะ แต่ตัวมะกะโทนั้นไม่ได้กลับคืนมอตมะค่ะ คิดหาหนทางที่จะเข้าไปอยู่ในพระราชวังเพื่อที่จะไปอาศัยพึ่งพระมหากษัตริย์เจ้ากรุงสุโขทัยค่ะ แต่ตนเองนั้นยากจนเครื่องนุ่งห่มก็ไม่ดี จะเข้าไปหาเสนาบดีก็ไม่ได้ จึงไปขออาศัยอยู่กับนายช้าง หรือควานช้างพระเจ้าสุโขทัยนั่นเองค่ะมะกะโทนั้นมีความอุตสาหะค่ะ และมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ ไม่ได้เกลียดค้านเลย ก็ช่วยชำระมูลช้างทอดหญ้าช้าง ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะไม่ได้ขาดเลย ซึ่งทำให้นายช้างนั้นรักใคร่เอ็นดู เมื่อได้รับเงินพระราชทานเป็นเงินเดือนก็จะมาแบ่งปันให้มะกะโททุกครั้งค่ะวันหนึ่งสมเด็จพระร่วงเจ้าเสด็จมาที่โรงช้างเพื่อทอดพระเนตรช้างพระที่นั่งนะคะ ขณะนั้นเองเห็นว่ามะกะโทกวาดหญ้าช้างอยู่ ก็ตรัสถามนายช้างว่าไอคนนี้เป็นบุตรใครนายช้างก็กราบทูลว่ามะกะโทเนี่ยเป็นบุตรรามัน รามันแปลว่ามอญนะคะ มีความอุตสาหะ สมเด็จพระร่วงจึงตรัสด้วยความเมตตาว่าให้นายช้างดูแลมะกะโทไว้ให้ดีๆ อย่าได้ขัดสนนะคะ ขณะนั้นเองพระองค์ก็คายพระสลา พระสลาแปลว่าหมากนะคะบ้วนลงไปที่แผ่นดินจนดินกระจาย และปรากฏว่าไปเห็นเบี้ยนะคะ เบี้ยก็คือเงินในสมัยโบราณนะคะ ซึ่งมีค่าน้อยมากค่ะ ก็เลยให้ลูกรามันน้อย เก็บเบี้ยนั้นไปซะ มะกะโทถวายบังคม แล้วก็เก็บเบี้ยตามรับสั่ง พระร่วงเจ้าก็เสด็จกลับสู่พระราชวังค่ะมะกะโทก็ได้เบี้ยมาเบี้ยหนึ่ง ซึ่งก็ยังคิดว่าจะทำอย่างไรดี เอ ไปซื้อพันธุ์ผักกาดมาปลูกไว้ พ่อค้าก็ไม่รู้จะตวงให้อย่างไร มะกะโทเลยบอกว่าเบี้ยเราเนี้ยเบี้ยเดียวขอแค่เมล็ดพันธุ์ผักกาดติดนิ้วมาเพียงนิ้วเดียว เจ้าของพันธุ์ผักกาดก็เลยอนุญาตมะกะโทเอานิ้วชุบเขระ เขระแปลว่าน้ำลายค่ะ แล้วก็จิ้มลงในพันธุ์ผักกาดนะคะ พันธุ์ผักกาดก็ติดนิ้วขึ้นมาเพราะว่าเปียกกับน้ำลาย เจ้าของพันธุ์ผักกาดก็เลยคิดในใจว่าบุตรรามันผู้นี้ต่อไปจะต้องเป็นผู้ดีมั่นคง เพราะมีปัญญาเฉลียวฉลาดค่ะได้พันธุ์เมล็ดผักกาดมาแล้วนะคะ ก็บำรุงรักษาขุดดินค่ะ แล้วก็ใช้มูลช้างมาเป็นปุ๋ยบำรุงผักกาด ผักกาดก็เจริญงอกงามขึ้นค่ะ ต่อมาพระร่วงเจ้าเสด็จมาทอดพระเนตรช้างอีกครั้ง มะกะโทก็เลยตัดพันธุ์ผักกาดนั้นมาถวายนะคะ พระร่วงแปลกใจค่ะ เอ๊ะ ไปได้มาจากไหน มะกะโทก็บอกว่าเบี้ยที่พระองค์ประทานให้นั้น ได้ไปนำซื้อพันธุ์ผักกาด แล้วก็เล่าเกี่ยวกับการซื้อพันธุ์ผักกาด สมเด็จพระร่วงทรงคิดว่าบุตรรามันน้อยเนี่ยฉลาดมากๆเลย และมีความเพียร จึงขอกับนายช้างว่าจะนำบุตรรามันน้อยนี้ไปเลี้ยงไว้ในวังไปเป็นหัวป่าพ่อครัวก็คือเป็นคนช่วยทำครัวนะคะ และอยู่ด้วยความขยันมิได้เกียจค้านค่ะ ดังนั้นสมเด็จพระร่วงเจ้าก็ชอบในอัธยาศัย อัธยาศัยแปลว่านิสัยใจคอค่ะ แล้วก็ทรงเมตตานะคะ ทรงพระกรุณาโปรดแต่งตั้งให้เป็นขุนวังค่ะ สมเด็จพระร่วงเจ้าทรงเมตตานัก รักมะกะโทดั่งบุตรในอุทรก็หมายถึงเหมือนกับลูกของตนเองนะคะ มะกะโทนั้นมีความอุตสาหะรักษาคือดูแลพระองค์ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนไม่ได้ขาด ข้าราชบริพารน้อยใหญ่อยู่ในวังก็มีความรักใคร่ยำเกรงในขุนวังคือมะกะโทเป็นอันมากค่ะ ก็จบลงไปนะคะกับเรื่องราวของราชาธิราชตอนกำเนิดมะกะโทค่ะ นักเรียนพอจะจดจำเรื่องราวได้ไหมคะ เราลองมาเรียงลำดับเหตุการณ์จากเรื่องราชาธิราชตอนกำเนิดมะกะโทนะคะ มีข้อความเรียบเรียงเนื้อเรื่องทั้งหมด เก้า ข้อความค่ะ ให้นักเรียนนำหมายเลข หนึ่งถึงเก้า ใส่เรียงตามลำดับตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเรื่อง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะ มาเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มะกะโทคุมลูกค้าไปขายสินค้ายังเมืองสุโขทัย ลูกค้าป่วย มะกะโทจึงเข้ารับเอาหาบแทน เกิดฟ้าผ่าคานหักถึงสามครั้ง มะกะโทเห็นแสงสว่างขึ้นทางทิศตะวันออก และเห็นปราสาททางทิศตะวันตก บัณฑิตทำนายว่ามะกะโทเป็นผู้มีบุญญาธิการจะได้เป็นใหญ่ มะกะโทอาศัยอยู่กับนายช้างทำงานด้วยความขยันขันแข็ง วันหนึ่งพระร่วงเจ้าเสด็จมาทอดพระเนตรช้าง ได้พระราชทานเบี้ยหนึ่งให้มะกะโท มะกะโทไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักกาดมาปลูก และนำมาถวายสมเด็จพระร่วงเจ้า พระร่วงเจ้าเห็นความเฉลียวฉลาดของมะกะโท จึงให้ไปอยู่กับพ่อครัวในวัง และสุดท้ายนะคะ พระร่วงเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าตั้งให้มะกะโทเป็นขุนวังและเมื่อเรียงลำดับเนื้อเรื่องได้แล้วนะคะ เพื่อความแม่นยำให้นักเรียนพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะคะ ว่ากล่าวถูกหรือกล่าวผิดลงมือทำได้เลยค่ะ ข้อหนึ่ง บิดาของมะกะโทเสียชีวิตตอนที่มะกะโทอายุ สิบห้า ปี คำตอบนี้ถูกต้องนะคะ เมื่อเข้าประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีก็ถือว่า สิบห้า ปีค่ะ ข้อสอง มะกะโทถูกฟ้าผ่าขณะหาบสินค้าไปขายที่เมืองเมาะตะมะ ข้อนี้ผิดค่ะ จริงๆแล้วหาบสินค้าไปขายที่สุโขทัยค่ะ ข้อสาม มะกะโทเกิดที่เมืองเมาะตะมะ ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อสี่ คุณสมบัติดีเด่นของมะกะโทคือสติปัญญาอันฉลาดหลักแหลม ถูกต้องค่ะ ข้อห้า มะกะโทได้รับเงินเบี้ยพระราชทานจำนวนมาก เอ ไม่ได้นะคะ มะกะโทนั้นทำงานกับนายช้างนะคะ นายช้างก็แบ่งเงินให้เพียงเล็กน้อย ฉะนั้นข้อห้าผิดค่ะ หก มะกะโทถวายเมล็ดพันธุ์ผักกาดเมื่อพระร่วงเจ้าสุโขทัยเสด็จมาเยี่ยมค่ะ ข้อนี้ผิดนะคะ ถวายพันธุ์ผักกาดเมื่อสมเด็จพระร่วงเจ้ามาทอดพระเนตรช้างนะคะ ต่อไปค่ะข้อเจ็ด มะกะโทได้ปกครองเมืองสุโขทัยผิดค่ะ จริงๆแล้วกลับบ้านเมืองไปปกครองเมืองมอตมะค่ะ ข้อแปด มะกะโทได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคนทำงานในครัว ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ข้อเก้า มะกะโทได้รับแต่งตั้งเป็นขุนวังก็ถูกต้องอีกเลยค่ะ และข้อสิบ มะกะโทเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยผิดค่ะ จริงๆแล้วต้องเป็นเมืองมอตมะค่ะ และสำหรับการสรุปบทเรียนนะคะ เรื่องราชาธิราชตอนกำเนิดมะกะโท คุณครูหวังว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจในบทเรียนเพิ่มขึ้น และสามารถทำแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียนในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด วงกลมล้อมรอบข้อที่ถูกต้องที่สุดจากบทเรียนเรื่องราชาธิราชตอนกำเนิดมะกะโทค่ะ และในหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ให้เขียนสรุปเรื่องราชาธิราชตอนกำเนิดมะกะโทความยาวประมาณ ห้าถึงแปด บรรทัดนะคะ มะกะโทนั้นทำสิ่งใดที่แสดงให้เห็นถึงความอุตสาหะมุ่งมั่นในการทำงาน มะกะโทได้เป็นใหญ่เพราะนิมิตที่เห็นมันจริงหรือไม่คะนักเรียน นักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรคะ แสดงความคิดเห็นออกมานะคะว่ามะกะโทนั้นได้เป็นใหญ่ตามนิมิตหรือเขาทำสิ่งใดจึงได้เป็นใหญ่และประสบความสำเร็จตามที่คำทำนายทำนายไว้ค่ะในคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้และข้อคิดและวิเคราะห์คุณค่าของวรรณคดีเรื่องราชาธิราชตอนกำเนิดมะกะโท นักเรียนอย่าลืมอ่านทบทวนบทเรียนนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียนต่อไปค่ะ ทำงานเสร็จอย่าลืมส่งรูปเข้าอัลบั้มนะคะ ขอภาพถ่ายที่ชัดเจน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ